ครับ เหลียวลงไปข้างล่างคือจังฟังเทศมหาชาติให้นั่งอยู่ในศาลาสละเนาะศาสตร์กันหลายๆในวัดอันนี้ จังฟังเทศบุญพระเวทนี่ไหม จังน้อยกับว่านก็สารเสียกันสักจังน้อยนี่เนาะ <laughs> เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมลำดับต่อจากนี้ไปครับนำพาแฟนเพลงพี่น้องไปพบกับอีกหนึ่งศิลปินครับ เป็นศิลปินที่ทุกๆท่านรอคอยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับขอเสียงปรบมือดังต้อนรับกับศิลปินที่ท่านรอคอยอีกหนึ่งท่านครับ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
โอ้ยแอว
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่กลางชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้ คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา
ไหว้ทางหน้า
ไก่จ๋า
ไหว้ฝั่งทางซ้ายอีก
หลบหน้าไปไหน
ศิลปินที่ท่านรอคอย
ไก่จ๋า
มารยาทสุดยอด
ขอเพียงหันหน้าเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ
และแล้วเขากับเธอก็เป็นของกันและกัน
เลย อย่าอย่าดึงอย่าดึงอย่าอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง ไม่ไหว ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนจึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าใครมีแฟนใหม่
โอ้ย
คงร่ำรวยกันใหม่
โอ้ย เขามัน
สุขใจ อยู่กับเงินตรา เอ๊ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้านอนนองน้ำตาอยู่นะ ไก่จ๋า แม่นว่าฉันต้อง
โอ้ ย โอ้ย
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อผ่าน เปรียบเหมือนลบรอยช้ำบนกระดาษโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า
มันบ่เมื่อยบ่ป่าฟองรอง ว่า
ร้องไห้ พี่ได้แต่ร้องไห้
ฮะฮะ
โอ้น้องไก่
นั่น
ใหญ่เจ้าทำเช่นนี้ พี่รักเจ้า
นั่น
ทุ่มให้หมดทั้งชีวิต
ทุ่มเบิดเลย
ไก่ไม่มี
เป็นหยังล่ะ
ออกน้ำเต้าปูปาก
ออกนะว่าโอ้ยอันนั้นมันก พนันกุ้งไก่ให้โลกแล้วตอนนั้นแม่
มีเท่าไหร่ทุ่มใส่หมดตัว ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มห้อง
เอา
หัวใจฉันแทบว่า
เอาคักๆกัน
นอนนองน้ำตาอยู่นะ ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวังทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยช้ำบนกระดาษ โปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า
โอ้ยปอบสุกมึงเอ้ยกูปล่อยว่าเป็น บุ้ยเอวมันแม่แปลว่ากุ้ง
ณแหล่งนี้ที่พักพิง
เอาเปลี่ยนไม่นะครับผมเออไม่เบิดทานเลย
ณแหล่งนี้ที่จริงใจ
โลกเอา มันเบิดทานเลย โลก
ณแหล่งนี้มีรักที่ยิ่งใหญ่
เอาไม่บริ
มันเป็นมันเป็นที่เสียงผม
เสียง เสียงเป็นยัง
เสียงแหบมหาเสน่ห์
เสียงแหบมหาเสน่ห์
เอกลักษณ์ของเปา
ลักเป็ดหรือลักไก่
ลักเปียบโอ้ย เอกลักษณ์หมายถึงว่าเสียงเป็นแบบนี้
โอ้ ตัวตน
แหบมหาเสน่ห์
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยแต่งตัวไปว่าแท็กซี่มิเตอร์ปอบเอ้ย
เอกลักษณ์มันแบบ ดีใจครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานครับนะครับพระอาจารย์สมศักดิ์แล้วก็ญาติพี่น้องนะครับที่มาร่วมบุญวันนี้เป็นบุญ
โอ้ยเปลี่ยนอีหลี เปลี่ยนอีหลีเนี่ยกับใคร
เป็นบุญที่ส่วนกุศล คิดถึงเป้าไหมจ๊ะแม่จ๋า
คิดถึงไหม
คิดถึงไปอยู่กับเป้าไหม
ใส่เป่า โมเมนใส่ร่องหำตัว
แม่บอกว่ายังไม่อยากไปตอนนี้หรอกอยากจะอยู่รับใช้ชาติสักร้อยเก้าปีก่อน
เอา
ขอให้ได้อยู่ร้อยเก้าปีนะแม่นะ
ไม่บอกเป่า
พ่อออกมาแล้วไม่มีอะไรจะพูดครับ
ครับครับผมครับ
นอกจากคำว่า
คำว่า
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนั้นมันแล้วนะเนี่ยนั่นไง
เอาบ้านแล้วดิ
โอ้ยหัวก็ออกมาเบ้าว่าท่านได้พอสองพ่วงอยู่
จักแล้วข่อยมาซอยงานพระอาจารย์ตะเกามุ่งเศร้าคุณไหม
เจ้าน่ะ
เออข่อยฮ้อนเนื้อเมื่อบ้านหารอดกับบ้านคำอยู่
เนี่ย อย่าบอกความจริง
เอาเดี๋ยวดีใจกราบสวัสดีพี่น้องครับกราบเจริญสุขเจริญศรีเจริญมั่งเจริญมีเจริญดีเจริญชัยพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านทุกคนครับที่เขามาเมื่อนี้นะครับมารวมบุญรวมงานกับพระเดชพระคุณนะครับพระอาจารย์สมศักดิ์นะครับพร้อมด้วยนะครับครอบครัวเพิ่นนะครับพร้อมด้วยนะครับมารับชมหมอลำแสนแปดบันเทิงศิลป์มื่อนี้นะครับหมอลำดีทางเมืองชัยภูมิฝากพี่ฝากน้องไว้
ครับผมครับ ครับ ครับผม แสนแปด ครับ อืม
นะครับสุดส่วนผู้ขาครับก้าวน้ำก้าวกอกขานกันไปผู้ละคนกับหูจักผู้ละคนก็จำลืมผู้ละคนก็บ่หูจัก
ไผล่ะ
ผู้ขา
เออ
นะครับกับผมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าที่ขา
คอยคาแล้วเนาะคอยจังได้กินโอ้ยเนาะมันเป็นคำแข้งผู้ขา
โอ้ คอยว่ามันเจ้าเป็นผู้ขางัว
มันเป็นคำโบราณโบราณคอยเป็นผู้ขาหัวเท่าไหร่เนาะคอยเป็นแต่ผู้เสียงเนื้อ กับผมกับเป็นผู้อื่นผู้ไก่ครับผมครับผมก็คือเจมส์จิรายุกับสวัสดีครับ
ไผล่ะไผล่ะ โอ้ยบักเกมไง
มีแต่คนทักว่าหน้าตาเหมือนเจมส์จิรายุ
ไผล่ะนาตาเจ้าไหนล่ะทักเจ้า
พระเอกพระเอกพระไทยเทพก็ทัก
เตี้ย
แม่นางตองอูหลีหอมมือก็ทัก
เขาทักว่า
ทักหมดคณะแสนแปดโอ้โหวันนี้เจมส์จิรายุมาด้วยพานาว่าผมก็ปฏิเสธได้ไม่ได้ยอมรับนะ
ทักว่าจังไหน รูปหลังในจังหวัดเนี่ย
เอาขั้นกว่าครับเอา
สี่ห้า
เฮ้ยผมปฏิเสธอยู่ผมไม่ได้ยอมรับหรอกแต่ปฏิเสธว่าได้
ตี เป็นหยัง
หลักฐานและหน้าตามันฟ้อง
โอ้โถมองไหนเนาะฟ้องอีพอเลย
ผมก็เลยยอมรับครับพี่น้องผมนายโจศักดิ์ใจดีตลกหน้าตาดีกล่าวสวัสดีครับ
โอ้ยมากี่เดียดเอวมันแห้งแต่โบ้เว้ย
เอาเอกลักษณ์ไปอีกละ
คอยว่าสิซื้อกุ้งมาก้อยมันก็เศร้าอยากเลยนี่เห็นดังเจ้าเลย
โจศักดิ์ใจดีพี่น้องคนผิวขาวเง่าใหญ่ไว้มั่นสูงชรูดตูดบาน
โอ้
หัวลานและเซ็กซี่
เอาเลย <laughs> ใส่ไว้ใส่ไว้ไม่เนาะจะไปเพิ่มไฟให้เพิ่นจะมันแจ้งก็แห้งเลยเด้
เอกลักษณ์ของข่อยแม่เนาะ
โอ้ กันลักคักเด้อ
พี่น้องสิจื้อข่อยก็ได้ข่อยถอดหมวกเพิ่นจื้อได้หมดตัว
ลักจนเลียมภาพภาพไว้บ่ได้นี่
เอามื้อนี้เฮาหลายบ่ได้เอาเนาะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มื้อนี้เฮามาแก้มเพิ่นมารวมบุญนำพระอาจารย์สมศักดิ์นะครับขอเวลาทางคณะแสนแปดบันเทิงศิลป์เด้อขอบคุณอาจารย์นักดนตรีครับยังเซแบนนะครับทีมงานแสนแปดบันเทิงศิลป์
อืม ครับ ครับ อีเอียงก่อน
ยังเซแบน
ยังเซแบน
เออ
โอ้พระท่านเบิดพ่อแบนเซแล้ว
พอท่านเปิดพ่อแบนเซแล้วโอ้ยบ่แมน
โอ้
ชื่อเกาหลีไหมโอ้ยเจ้าพวกนักดนตรีมาจากเกาหลีเลยไหม
โอ้โห ว่าว่ามันข้ออ่อนที่สนองเลย
อ่านะครับผมพี่น้องเอากับศิลปินท่านต่อไป
ครับผม
ที่